รถตู้เบนซิน ติดแก๊ส CNG จากโรงงาน VIP เต็มลำที่นี่กฤษฎากู๊ดค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับกฤษฎาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับพี่ขวัญรอบเย็นค่ะ 17 นาฬิการอบรถตู้นะคะ รถตู้ VIP รถตู้เบนซิน รถตู้ดีเซล รถตู้จิปาถะที่เป็นรถตู้ เจอกับพี่ขวัญแน่ๆ รอบเย็นนะคะ รถทำกินด้วย รถครอบครัวด้วย เอามารวมกันไว้รอบ 17 นาฬิกา เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่หารอรถ แนวนั่งได้เยอะๆ รถแนวครอบครัวราคาผ่อนเบาๆ โอ้ล่าสุด ไรอวันซ่าโทรมาเยอะมากเลยปรึกษา เพราะว่าจะลดสเปค ค่าผ่อนเยอะๆ เหลือ 5,000 บาทมาได้เลยนะคะ พี่ขวัญเข้าใจกลุ่มลูกค้า แต่วันนี้พี่ขวัญก็เข้าใจกลุ่มลูกค้าอีกบางคน วิ่งดีเซลไม่ไหวน้องตูน้องนุ ขับดีเซลไม่ไหว เติมน้ำมันไม่ไหว พี่ขวัญครับใจจะขาดอยู่แล้ว วิ่งไปเงินก็หายไปค่ะ วิ่งไปเงินหายไปค่าแรงกลับคืนก็ไม่มี เพราะอะไรคะ น้ำมันมันทะยานขึ้น แต่วันนี้พี่ขวัญเข้าใจค่ะนะคะ เข้าใจค่าน้ำมันนะคะ แล้วก็เข้าใจ มีคนขับผ่านด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็มีพี่ขวัญเข้าใจนะคะว่าหลายๆคน เนี่ย เขาประหยัดน้ำมันเขาสู้น้ำมันไม่ไหวนะคะเขาสู้น้ำมันไม่ไหวต้องเป็นอะไร เป็นแก๊สน้องนุแล้วต้องเป็นแก๊สที่ได้มาตรฐานวันนี้ใครอยากได้รถแก๊สแถมแต่งวีในราคาพิเศษลดราคาลงมา 50,000 บาทเลยรถเมื่อกี้ด้วยนะน้องนุนะลดมาเลย 50,000 บาทสำหรับเคสนี้เลยสำหรับไลฟ์นี้ด้วยเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะนะคะ สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะคะไลฟ์สดวันนี้เลยลด 50,000 บาททันทีนะลดมา 50,000 บาทเลยนะคะท่านใดที่เมื่อวานมาพี่ขวัญยังโอ้โห 600,000 อัพวันนี้พี่ขวัญลดเหลือ 500,000 กว่าบาทแต่ต้องมาดูกันนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะรถที่พี่ขวัญกำลังไลฟ์สดอยู่นะ รถที่พี่ขวัญไลฟ์สดอยู่เนี่ย ไม่ใช่รถชนมานะ ไม่ใช่รถซากนะ ไม่ใช่รถจดประกอบนะ รถมือเดียว รถมือเดียวนะคะทันที่พี่ขวัญยืนอยู่นะรถมือเดียว ออกป้ายแดงมารถมือเดียวกฤษดาเป็นคนที่สองนะกฤษดาเป็นคนที่สองเพราะฉะนั้นกฤษดาได้ใช้งานไหมกฤษดาไม่ได้ใช้งานเพราะฉะนั้นคันนี้หนึ่งคุณใช้งานไปได้เลยนะคะรถโตโยต้าเครื่อง 2.7 เบนซิน Commuter นะคะคันนี้ปี 2012 นะคะปกติตั้งอยู่ 629,000 บาทขายเพียง 579,000 บาท ข้อดีเลย นาทีนี้นาทีทอง ข้อดีเลย น้ำมันมันขึ้นใช่ไหม ไม่ต้องไปสนใจติดแก๊ส CNG จากโรงงานอย่างดี ย้ำย้ำติดแก๊ส CNG นะคะ ติดก๊าซ CNG จากโรงงานอย่างดี ได้มาตรฐานจากโรงงานนะคะ คันนี้คุณเอาไปขับแบบเติมก๊าซ CNG ได้เลยนะ จากโรงงานนะไม่ต้องกังวลนะเรื่องอื่นนะคะ รถมือเดียว รถไม่มีชน รถไม่มีคว่ำไม่มีจกตา ไม่มีย้อมแมว รถสภาพสวยๆอย่างนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะลูกค้านะ คันนี้รวมทุกอย่างไม่ต้องใช้เงินเยอะมากมายก่ายกองอะไร แต่มาดูก่อนที่คุณลูกค้าจะบอกว่าสูงหรือแพงหรือต่ำวันนี้พี่ขวัญให้คุณเลยค่ะ มาดูมาดู แคบไปไหม
ได้อยู่พี่เดี๋ยวผมเปิด
มา นี่เลยค่ะ ลูกค้าขาวิ่งนักเรียนค่ะ เบาะสี่แถวนะคะคันนี้นะ เบาะสี่แถวนะคะ วิ่งสี่เบาะสี่แถวนะ นั่งได้กี่ที่นั่ง 14 ที่นั่งไปเลยค่ะ นั่งไม่เกิน 14 ที่นั่งนะคะคันนี้นะ เบาะสี่แถว ถ้าคนเล่นรถตู้ก็จะรู้กันเลยนะ แล้วก็แต่ง VIP ให้ด้วย รับนักเรียนได้นะ รับนักเรียนได้นะคะ หรือว่าจะรับพนักงานได้ หรือจะใช้ส่วนตัวก็ได้ หรือจะไปทำรถบ้านก็ได้นะคะคันนี้นะเบาะสี่แถวข้างหลังน่าจะ พับเบาะลง นะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญจะพาไปดู พื้นปูแล้วเรียบร้อยแต่หนู เราเห็นเงินน่ะ นี่มันขนเงินมาขนทองมาเลยนะคันนี้ เราแอบหยิบเงินกันนะ เราเห็นเงินน่ะ เนี่ย เราได้เงินน่ะ นี่เราได้เงินน่ะ อย่าเจอแหวนเพชรนะ ฉันไม่บอกน้องนูนะเนี่ยฉันเก็บเงินได้ แต่ไหนก็ <laughs>
อะไรเงินเดือนเราเลยนะเนี่ย
นี่ฉันมาไลฟ์สดฉันเก็บเงินได้อ่ะโอ้ครั้งแรกในชีวิตนะคะฉันเก็บเงินได้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ เบื้องบนนะคะ เป็นแต่ง VIP นะคันนี้พี่ขวัญบอกเลยนะ สีคลาสสิก สีดูดี พี่สีนี้มันช่วยอะไรได้บ้าง พี่ขวัญแจ้งนิดนึง สีนี้จะทำให้สะอาด สว่าง เวลาเปิดไฟขึ้นมาจะสวยมากนะคะ เดี๋ยวดูน้องนุชเดี๋ยวดูเลยรวมเดี๋ยวพี่จะลองสตาร์ทดูก่อนนะ อันนี้พี่เรียนตรงๆนะคะ ลูกค้าขา เรียนตามตรงว่าเราไม่ได้เอาออกมาไลฟ์กันเลยเนาะน้องโนเนาะ ขอเช็คเกียร์ก่อนเลขไมล์ไม่เยอะค่ะน้องโน170,000เลขไมล์ไม่เยอะ นิ่มมากเบนซินพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะนิ่มมาก นะครับ ระบบไฟเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้หมดนะคะอันนี้ติด แต่ง VIP มาอย่างดีเลยลูกค้าค่ะแต่ง VIP มาอย่างดีใครอยากเห็นไฟคันนี้รีบจับรีบจองเลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะสวยงามมากๆเลยคันนี้เบาะไม่มีขาดไม่มีย่นไม่มียับนะคะ เบาะไม่มีขาดเธอระวังรถ ขึ้นมาก่อน เธอขึ้นมาบนนี้ก่อนฉันเสียวเธอ ไม่ไปนะโอเค นะคะคันนี้นะคะ 579,000 บาทคุณได้ทั้งรำอย่างนี้เลยนะคุณได้เบาะวีด้านหน้านั่งได้กี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 เสร็จ13 14 15 16หูนั่งได้16ที่นั่งนะถ้าเป็นเด็กนักเรียนนี่ตัวเล็กๆน่าจะอัดได้ถึง 20-30 คนเลยนะคะ เพราะว่ามันรถมันเหมาะกับนักเรียนมากๆเลยท่านใดนะคะ มองหารถ CNG จากโรงงานอยู่นะ พี่ขวัญจะมีการมาตรฐานคือการจูนแก๊สเช็คถังแก๊ส เข้าศูนย์แก๊สให้เลยนะคะเข้าเช็คระบบให้หมดเลยทั้งคันนะคะคันนี้ Toyota Commuter ย้ำ Toyota Commuter เครื่อง 2.7 เบนซิน
คันนี้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ครับ
ใช้อยู่ประมาณ 50,000 บาทค่ะ ใช้อยู่ประมาณ 50,000 บาทนะแต่ถ้าเครดิตดีจริงอาจจะไม่ได้ใช้เลย ย้ำไว้ก่อนประมาณ 50,000 นะคะ 50,000 บาทออกรถคันนี้ได้เลยค่ะนะ 50,000 นี่รวมทุกอย่างนะพี่ขวัญแจ้งไว้ก่อนรวมทุกอย่างนะหรือไม่ถ้าจะเอาฟรีดาวขอวัดเครดิตหน่อย นะเนื่องจากเป็นรถCNG แล้วก็เป็นรถปี 12 แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่ มีความประสงค์อยากใช้เงินน้อยมาก รีบแจ้งรีบแจ้งหรือมีความประสงค์ ซื้อสดไปส่งที่บ้านรีบแจ้งค่ะเพราะมีอยู่คันเดียวนะ พี่ขวัญมีแบบนี้อยู่คันเดียวนะเบาะ4แถว ด้านหน้านั่งได้3นั่งหน้านั่งเด็กๆนั่งได้เลย
ดันลงดันลงไม่อยู่นะ
เห็นไหมคะ เนี่ยนั่งได้กี่คนนะเป็นเราก็นั่งได้3เด็กตัวเล็ก นะคะหรือว่าจะไปรับจ้างก็ได้1ได้2นะคะแต่คนขับถ้าไม่มีใครนั่งตรงนี้เขาก็จะเอาลงนะคะด้านหลังเบาะ4แถว มีคอนโซลชุดเตี้ยให้อีกนะมีคอนโซลชุดเตี้ยให้อีกนะคะคอนโซลก็หลายตังค์แล้วค่ะชุดเตี้ยตัวนี้ก็ 3-4 พันนะแต่วันนี้คุณได้ ครบองค์ประกอบเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าแอร์เย็นนะจ๊ะ
เย็นมาก
เมื่อกี้เซลล์ร้อนเซลล์ก็เลยแกล้งมาทำเป็นสตาร์ทรถนั่งอยู่ด้านหน้าเฉยๆนะ ไป เราเปิดได้ไหมด้านหลัง เดี๋ยวก่อนนะคะ มาเลย ขอได้ โอ้เป็นไงคะกว้างไหม กว้างกว้างเลยนะคะ
ตามไปพี่เดี๋ยวตาม
ได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ น้องหนูข้างหลังสวยมากมีเครื่องเสียงด้วยนะคะออกแบบได้สวยงามดูสว่างตาจริงๆเลยใครได้ไปนะไม่ผิดหวังนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะคันนี้นะคะเบาะตรงนี้พับไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าจะวางของนะอันนี้คือ ถังแก๊สนะ CNG นะคะก็คือถังสีเหลือง ถังสีเหลืองนะคะลูกค้านะอันเนี้ยมองจากตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยถังสีเหลืองนะคะ ตัวนี้เก็บไว้เพื่อความเรียบร้อยนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะแก๊สหนึ่งถัง ได้มาตรฐานชัวร์ค่ะเพราะว่าเป็นแก๊สจากโรงงานนะ เป็นแก๊สจากโรงงานนะ ที่ขวัญเตี้ยวะ ที่จริงเอาเบาะขึ้นมาได้เลยนะ เอาเบาะขึ้นมาได้เลยนะคะสี่แถวอะนะตั้งเบาะฉากตั้งได้เลยอะ
คุณสุรพงศ์บอกว่าอยากเอาแท็กซี่มา turn รถคันนี้เพื่อที่จะไปวิ่งนักเรียนครับ
พี่สุรพงษ์ได้เลยพี่สุรพงษ์เหมือนจะเคยคุยกับพี่ขวัญ มีแท็กซี่อยู่หนึ่งคัน
อืม
พี่สุรพงษ์มาพรุ่งนี้ไหม พี่สุรพงษ์ที่ พี่สุรพงษ์ลองมาพรุ่งนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวขวัญล้างคันนี้รอยังจะไม่เอาไปเก็บ เดี๋ยวขวัญล้างคันนี้รอมาไหมคะพี่สุรพงษ์ แท็กซี่พี่สุรพงษ์เอามาตีราคา เอามาตีราคาแล้วก็ลอง turn ดู นะคะเพราะว่าแท็กซี่ถ้าวิ่งนักเรียนตอนนี้ก็คือเนี่ยข้างหลังนี้วิ่งสี่แถวได้เลยค่ะพี่สุรพงษ์นะฟิล์มเดี๋ยวขวัญเปลี่ยนให้ใหม่เลยทั้งคันนะ ฟิล์มขวัญเปลี่ยนใหม่ให้รอบคันเลยเด็กๆจะได้ไม่ร้อนนะคะเอาแบบสวยๆกันไปเลยนะคะเอาแบบสวยๆกันไปเลยนะคะมีคันเดียวนะหมดแล้วอย่ามาเรียกร้องนะพอเลยเพราะว่ารถมันหาซื้อเดี๋ยวนี้รถแพงมาก เดี๋ยวนี้รถแพงจริงๆค่ะ ในท้องตลาดราคาขึ้นเป็นลิบลิ่วเลยกว่าจะซื้อมาได้แต่ละคันนะท่านใดที่มาแล้วท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากดูคันนี้ด้วยเป็น Toyota Commuter ปี 2012 รถมือเดียว CNG จากโรงงานนะคะราชภัฏราชวัฒน์นะคะออกจากศูนย์เลยนะคะรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะคะวันนี้นะคะมีแต่ง VIP ให้ด้วยเบาะ4แถวนั่งได้เมื่อกี้ลองนับ17ที่นั่ง นั่งได้ถึง17คนเลยนะคะ ข้างหลัง4 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะข้างหลังนั่งได้4นะ ข้างหลังนี่4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้15 16คน ชิวๆค่ะเพราะว่ารถมันกว้างรถมันยาวแล้ว
โอ้นี่คือถ้าซื้อใช้ได้บ้านนี่ไปได้ทั้งบางสกุลเลยนะ
ไปได้หมดเลยเพราะแล้วก็เก็บของได้เก็บของได้เยอะด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งแออัดกันด้วยเพราะว่าที่นั่งมันเยอะแต่แบบนี้น้องนุเขาเหมาะกับนั่งเด็กนักเรียน
ซิมที่เน็ตอ่ะมันไม่ซิมเลย
เป็น
ซิมเทพไปนั่งนี่แหละ
เหมาะกับเด็กนักเรียนวิ่งนักเรียนตอนนี้มากๆแล้วคนหา CNG เยอะมาก สู้น้ำมันไม่ไหวก็รีบมาเอาไปนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยากติดแก๊สก็ได้เลยนะเดี๋ยวมาด้านหน้ากันค่ะลูกค้านะคะ พวกยงพวกยางนะไม่ต้องสนใจนะคะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดการให้เองนะ อันนี้พี่ขวัญสตาร์ทไว้นะ เครื่องจะเงียบ ไม่สะดุดการันตีเลยนะคะ เครื่องเงียบไม่สะดุดแน่นอนค่ะ CNG คันนี้นะคะพี่ขวัญตรวจสอบให้เองกับมือพี่ขวัญเองไม่ว่าจะเป็นแก๊ส CNG หรือว่าเครื่องยนต์หรือว่าระบบเครื่องเสียงหรือว่าอะไรนะคะคันนี้พี่สุรพงษ์ค่ะ รีบตัดสินใจเพราะพี่ขวัญมีคันเดียวจริงๆคันนั้นก็ติดจองแล้ว โอ้โหตอนนี้ ใครมาก่อนได้ก่อนอ่ะใครมาช้าก็อดนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะกับพี่ขวัญนะคะ Toyota Commuter นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใครมาก่อนเลือกเลยทดลองขับได้เลยทดลองขับได้ทุกคันกับพี่กฤษฎากู๊ดค่ะ ขวัญเจ้าแม่รถตู้ 086-315-9977 จะทำรถบ้านจะทำวิ่งนักเรียนจะวิ่งส่วนตัวจะทำอะไรแล้วแต่คุณบอกแล้วว่าราคาแค่ 500,000 กว่าบาทอเนกประสงค์จริงๆวันนี้ฝากไว้ด้วยกับกฤษฎากู๊ดคาร์ 086-315-9977 ขวัญเจ้าแม่รถตู้หรือ 083-25 ตัวแล้วก็ 03 แอดมินคนสวยน้องแอดมินคนสวยนะคะ ทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ลูกค้านะคะโทรมาถ้าอยากจะคุยพี่ขวัญก็เน้นชื่อพี่ขวัญเดี๋ยวน้องเขาแจ้งมาให้เองนะวันนี้พี่ขวัญฝากไว้แล้วก็ ย้ำรถมือเดียว Toyota Commuter รถมือเดียว รถมือเดียวนะ2รถ นะคะ2นะ2อีกนะ รถไม่มีคว่ำไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมไม่มีจกตาไม่มียอมแมวนะคะแล้วก็เลขไมล์นะคะแค่170,000ลูกค้ามาได้เลยนะคะลูกค้ามาได้เลยค่ะที่กฤษดามาด่วนด้วยนะเพราะบอกแล้วว่ามีคันเดียวมาด่วนด้วยนะ วันนี้ลาก่อนดีกว่านะคะลูกค้าค่ะวันนี้ลาก่อนดีกว่านะกับคลิปนี้นะพรุ่งนี้อาจจะจบกันเลยก็ได้ เพราะว่าพี่ขวัญบอกแล้วว่า CNG มีอยู่คันเดียวนะที่แต่ง VIP ใครมาก่อนมาหลังขอแค่คุณจริงใจแล้วก็โทรมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่ขวัญจัดรถไว้ให้จะได้ไม่ร้อนแดดมากลาก่อนขอทุกคนโชคดีและมีความสุขมากๆวันนี้สวัสดีค่ะ
3 3